เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เรากลับมาอยู่เกม Poppy Playtime กันอีกแล้วนะครับนะคราวที่แล้วที่เล่นไปคือ Chapter 1 เจอกับ Huggy Wuggy นะครับนะซึ่งตอนนี้ Chapter 2 ไม่รู้จะเจอกับตัวอะไรนะครับนะเห็นว่าเจอกับตัวตุ๊กตาอะไรนะสีชมพูชมพูใช่ไหม อ่ะเอาละเล่นเลยแล้วกันอุ๊ยนี่ไง นี่ไงนะครับไอ้มือสีชมพูที่ผมเห็นโอ๊ย ทำไมมันดิ้นวะ ตะกี้ผมไม่ตาฝาดนะ นะครับ Chapter 2 ไฟเอ้ยจะกูเห็นขยับแล้วเว้ย นี่ไงขยับเฮ้ยมันขยับเว้ยเฮ้ยมือนี้นะครับนะ Fire in the web นะครับนะคืออะไรนะฮะอ่ะเอาละเรามาเริ่มจัดกันเลยนะครับนะโอเค มาดูซินะครับแบบเต็มนะครับนะแบบ full เกมเลยนะครับคราวนี้เอาละมาดูนะครับจะเกิดอะไรขึ้น อะไรวะเนี่ย อ่ะ อุ้ย เฮ้ย อะไรวะ ว้าว ว้าว นะครับ มันคือโฆษณาตุ๊กตานี่เหรอนะครับนะ เอา เอาโอ้โหโอ้ยืดได้โคตรใหญ่เลยยืดได้โคตรกว้างอ่ะ
Playtime Co. Patented Elastic
นะครับโอ้โหยาวเหยียดนะครับนะ
Pull and twist Mommy Longlegs in the
มันคือพลาสติกที่สามารถยืดหยุ่นได้คุณจะรักในการเล่นแล้วก็สนุกกับมันซะ
New Mommy Longlegs from Playtime
นี่ หาซื้อได้เลยที่อุ้ยตะกี้มีคน
Time.
ตะกี้ได้ยินว่า wake up มันมีเสียงใคร wake up วะตะกี้มันเหมือนมีเสียงแทรกเข้ามานะครับนะเฮ้ย ตัวอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย มีเสียงเด็กว่ะมีเสียงเด็กบอกว่า wake up เฮ้ยมันคือหน้าน้องป๊อปปี้ น้องป๊อปปี้เห็นหน้าน้องป๊อปปี้ไหมดูดิ หน้าน้องป๊อปปี้เฮ้ยค่อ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 ยชัดขึ้นแล้วนะครับนะ wake up เฮ้ย น้องตุ๊กตาที่เราเห็นใน chapter 1นะครับนะที่เราไปปลุกน้องหรือเปล่านะครับมาแล้ว Poppy Playtime chapter 2อ่ะเอาละมาแล้วนะครับตะกี้กระตุกนิดหน่อยโอเคตอนนี้เราก็ โอเคเอาละวะนะครับ เดินไปนะครับนะอ๋อห้องที่เราไปหาน้องป๊อปปี้นะครับตะกี้ตุ๊กตาตอน chapter 1นะครับนะรู้สึกมันเหมือนจะให้เราเดินกลับว่ะนะฮะโอเคเอาละอันนี้เปิดได้ไหมประตูนี้ไปได้หรือเปล่านะครับโอ้ยไอชิบหายน่ากลัวสัตว์กูกลับดีกว่าแม่งกูได้เสียประตูกูก็อยากกลับบ้านแล้ว ไอชิบหายโอเคโอเคไปก็ได้วะนะครับนะไอ้ฮักกี้วอกกี้นะครับกับไดโนเสาร์ตัวอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันเอาละไม่มีมือใครโผล่มาเหมือน chapter 1ใช่ไหมตรงนี้ไม่มีใช่ปะนะครับประตูนี้เปิดได้ไหมก็จะโอ้ล็อกล็อกโอเค อันนี้ก็ล็อกโอเคโอเคก็ได้เข้าใจ โอเค เสียใครวะ เสียใคร โอเคเดินต่อสงสัยหูฝาดโอเคโอเคโอเค มีเลือดด้วยตุ๊กตามีเลือดได้ไงวะ มันคืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ จับมันไว้ ดึงอึ๊บโอเคอันนี้ดึงได้ว่ะนี่ดึงได้นี่ดึงได้ประตูแดงเหรอประตูแดงเปิดไม่ได้นะครับนะ โอเคโอเคงั้นเราจะโอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ย keep going ถึงเวลาแล้วเหรอถึงอะไรอ่ะ อันนี้ทำอะไรวะอันนี้ทำอะไรนะผู้ชมนี่อันนี้เหรอแล้วก็อะไรดึงเหรอฮึบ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  นี่หรือเปล่าต้องดึงบันไดมาเปล่า นี่ต้องดึงบันไดมานะครับ โอเคอันนี้ผมยังไม่ได้ดูจากช่องไหนเลยนะถ้าตกใจก็คือตกใจจริงนะครับนะ <laughs> นะโอเคเอาละเราจะตั้งยังไงวะเนี่ยอึ๊บอ้าวไอชิบหายกูติด โอเคปึ๊บปีนขึ้นได้แล้วโอเคหุย มีน้องตุ๊กตาไดโนเสาร์นะครับ เลือดออกด้วยนะครับนะโอเคโอเคเอาละเอาละ ไปไหนต่อว่ากูจะไม่เจออุ๊ย กูตกใจไปได้นะครับโอเคเอาละอันนี้ดึงออกมาฮึบอึ๊บดึงออกมาอึ๊บโอเคแล้วไอ้นี้ไม้ดึงออกได้ไหมไม่ได้เว้ยเฮ้ยอึ๊บไม้นี่ก็ดึงออกไม่ได้สงสัยต้องประตูนี้แล้วแหละทางเดียวเท่านั้นโอเคเอาละอึ๊บนี่ อันนี้คืออะไรได้โปรดกดปุ่มนี้เหรอ กดนี่เหรอ ไม่เอาดีกว่านะครับกูกลัวเจออะไรสักอย่างนะครับเปิดประตูยังดีกว่าอีกนะครับนะโอเคเอาละเปิดไป โอ้โหรู้สึกว่าห้องมันผิดปกติว่าไม่เปิดดีกว่า จะเปิดดีไหมไม่เปิดไม่เปิดกูไม่เปิดดูกดปุ่มดีกว่านี่ อุ้ย โอเคเอาละรู้สึกว่าเราจะต้องเอาอันนี้นะผมว่าปึ๊บกุญแจหันหลังไปไม่เจอใช่ไหม ไม่เจอใช่ไหมโอเคดีนะครับนะอันนี้คือดอกกุญแจนะครับที่เปิดประตูห้องแดงแดงแน่นอนนะครับนะ โอเคเอาละเข้าท่าอันนี้ ผมว่ากูรอดแล้วแหละนะกูรอดแล้วนะครับโอเคเดินกลับบ้านไปอย่างสบายใจเฉิมเปิดประตูนี่ โอ้ย เสียงประตูแม่งหลอนสัตว์ไม่ชอบเลย กูตกใจเองกูนึกว่ามีใครเดินนะครับนะโอ้โหเอาละอ่ะต้องมีเทปอีกอ่ะหาเทปสิอ่ะนี่ไงเทปโอเคอ่ะไปเทปเปิดสิ
Much ambition, he rose back up and continued to fulfill his vision for the Playtime Co.
แล้ว รู้สึกว่าครอบครัว ของรอดริกจะ ตายนะครับนะ จะเสียชีวิตแต่รอดริก ก็ยังมุ่งมั่นที่จะทำ
Toy Factory. Ludwig would never be content leaving a project unfinished.
สร้างตุ๊กตา อย่างทะเยอทะยานต่อไป นะครับนะ
But just how did one man come to create such an astounding
แล้วไม่ลด ทิ้ง การตกค้างของ สิ่งของเหรอนะครับนะอาจจะแบบ เริ่มขึ้นอะไรวะเนี่ยนะครับเริ่มขึ้นสร้างเมื่อปี19อะไรสักอย่างสุดท้ายก็ดับลงไปนะครับนะ นี่กูแปลแบบมัวๆนะรู้สึกว่าไอ้รอนริกนี่สงสัยมันน่าจะอยากสร้างครอบครัวตัวเองกลับมาหรือเปล่านะครับนะที่แบบครอบครัวตัวเองตายแล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับอยากสร้างครอบครัวแล้วก็แบบนี่แล้วรู้สึกว่าเราได้อันนี้ด้วยนะครับนะ การทดลองเหรออ๋อการทดลอง814นะครับอ่านผิดโทษทีอ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับนะโอเคเราจะมาลองเปิดอันนี้กันนะครับนะเราอ่านไม่ค่อยออกก็ไม่เป็นไรโอ้ เชี่ยอะไรวะ เด้งมาได้ไงเนี่ยไอเนี่ยไอนี่มันเด้งมาได้ไงเนี่ย เฮ้ยอันนี้มันน้องตุ๊กตานั่นนี่หว่าซิมบ้านะครับนะ สเปนยาอิบดีเชบาโบทุยไม่ใช่นะนะครับอ่ะเอาละผมจะลองดึงดูนะครับปึ๊บอุ้ย วู้ ตกใจหมดนะครับ โอเคเอาละตอนนี้เราต้องไปแล้วนะครับนะแต่ประเด็นก็คือตอนนี้แขนข้างสีแดงกูติดอยู่ข้างในดิไอชิบหายทำไงอ่ะเอ้าดึงมาก็ไม่ได้จะปล่อยก็ไม่ได้ด้วยเอ้ามือกูติดเฮ้ยมือกูติดปักนะครับนะเอ้าแล้วกูจะเดินไปถึงยังไงวะเนี่ยเอ้า เอ้าเอ้า เอ้า เอ้าแต่ผมยังเดินได้ว่ะเอ้ากูกลายเป็นลูฟี่เว้ยเฮ้ยอุ้ยกูกลายเป็นลูฟี่นะผู้ชม เอาละคราวนี้มือกูไม่เป็นลูฟี่แล้ว มาปึ๊บโอเคอยู่ในห้องบ้าอะไรวะเนี่ยนะครับนะวัดเฮ้ยน้องป๊อปปี้
I didn't mean to scare you.
เฮ้ย
I
เฮ้ยน้องป๊อปปี้มึง
the power back on.
เฮ้ย เฮ้ยมันพูดกับเราดีมากเลยนะครับนะเอาไม่ใช่ตัวร้ายเหรอเฮ้ย นะครับ คืออะไรอ่ะ นะครับมันกลัวผมด้วยซ้ำนะครับนะเฮ้ยน้องป๊อปปี้เธอเป็นคนดีเหรอเนี่ย ใช่แล้วพี่เคย เฮ้ยรู้จักชื่อฉันได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยรู้แล้วกัน เอ้าอะไรเนี่ยนะครับมันบอกว่าให้เราชาร์จพลังเหรอนะครับนะอ่ะพลังไฟใช่ไหมอ่ะ นะครับ กดไหนวะนี่เหรอนะครับนะ อ้าวไม่ถึงอ้าวไอชิบหาย นะครับนะปึ๊บโอเคโอ้โหไปตบมือให้กูด้วยนะครับนะ
I wanted to thank you for freeing me.
อ้าวนะครับ
I was stuck in there.
หนูขอบคุณนะพี่ที่พี่ช่วยหนูออกมาปลดปล่อยหนู
To pay you back.
หนูโดนกักขังมานานแล้วนะครับนะ นะฮะ
It's a code, and I have it.
เฮ้ยน้องป๊อปปี้เป็นพวกเราว่ะท่านผู้ชมเฮ้ยโคตรเจ๋งนะฮะแล้วยังไงต่อ
Soon as you get on up.
เหมือนจะโอ้ตกใจหมดเลยไปอยู่ในด้านหมดวะนะครับ เอาละน้องป๊อปปี้ชี้มาตรงนี้นะครับบอกว่าให้กลับขึ้นไปเหรอใช่ปะนะครับปึ๊บนี่เหรอ
Well, I'm still a doll.
เอ้าแต่ผมเพิ่งมาจากตรงนั้นไม่ใช่เหรอนะครับนะแต่มันยังมีทางออกไปอยู่นี่หว่านะครับนะอ๋อไปทำให้ไฟติดตรงประตูรู้แล้วนะครับตรงประตูไหนนะฮะ นะ
Hey, I'm up here.
นะ โอ้โห I see you
I should be able to follow you
พูดเหมือนคุณยายแกนนี่มึงเป็นลูกคุณยายแกนนี่ปะเนี่ยนะครับนะ โอเคเอานี่ไงนะครับนะโอเคนี่ไงตอนแรกไฟฟ้ามันยังไม่ติดนะครับมันยังกดไม่ได้นะฮะโอเค เปิดประตูไปนะฮะโอเค จากนั้นเสร็จก็โอ้โหอะไรวะเนี่ยให้ข้าไปเหรออ๋อเกาะตรงนั้นนะฮะ แล้วโอ้โหกูตกไปนี่ลงไปนรกหรือเปล่าวะเนี่ยนะครับนะ เอาละไม่รู้แล้วเว้ยฮึบอย่า กูตาย อ่ะเอาละครั้งเดียวแบบจบเลยนะฮึบปะปะปะจะปะจะปะฮึบปะจะปะจะปะจะจะ ตาย ผมรู้แล้วเราทำให้มันเป็นเรื่องยากเองเว้ยที่จริงมันไม่มีอะไรยากเลยนะครับปึ๊บมันก็แค่อย่างนี้อึ๊บกูก็ผ่านแล้วปะโถเอ้ยก็แค่ดึงมานะครับนะ นะโอเคอันนี้คืออะไรดัตมีนะครับนะเอามาดูดินะครับนะไอ้ตุ๊กตาตัวนี้นะครับ ฮะโอเคเอาละเปิดประตูไปนะฮะก็เจอกับ เฮ้ยนั่นมันน้องป๊อปปี้นี่หว่า ไปยืนอะไรตรงนั้นวะนะครับนะ เอาเดินไปหาน้องเขาหน่อยเฮ้ยกูว่าต้องมีอะไรสักอย่างแน่นะเฮ้ยทำไมเครื่องกระตุกวะ
Listen,
เอา
I'm going to need you to trust me.
ฟังหนูนะพี่ โอ้โห อะไรวะกูยังฟังไม่ทันเลย ตัวอะไรมันดึงลงไปวะ มันคือหม่ามีในเกมแน่นอนนะครับไอตัวยางยืดแน่นอนแล้วกูต้องทำยังไงเนี่ย บอกให้กูฟังแล้วก็บอกให้กูเชื่อใจเชื่อใจอะไรอีกอะมึงโดนดึงไปแล้วอะกูจะเชื่อใจได้ไงอะปิดประตูดีกว่าไปไม่ต้องไปละพอไปกลับบ้านไป เฮ้ยจะกลับบ้านก็กลับไม่ได้ดิตั๋วอยู่กับน้องป๊อปปี้ซึ่งจะพาเรากลับบ้านตั๋วรถไฟนะครับนะโอเคต้องลงไปช่วยใช่ไหมเนี่ยกูต้องลงไปช่วยใช่ไหมกูต้องเป็นฮีโร่ใช่ไหมเนี่ยเอาล่ะไปแล้วเว้ย แหก